วันนี้นะครับทางคุณหมออ๋องคุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งเขาก็ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปสิงคโปร์ว่างบประมาณที่เบิกไปกับสิ่งที่ใช้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ในส่วนของงบประมาณที่เบิกไปในส่วนของการรับรองเนี่ยก็จะมีการแสดงใบเสร็จต่อสาธารณชนแบบเปิดเผย พอมาพูดถึงเรื่องของกรณีของคุณเจี๊ยบนะครับที่ปรึกษารองประธานที่ได้โพสต์ข้อมูลส่วนตัวของผู้เห็นต่างทางการเมืองก็คือคุณปีใหม่นะครับคนก็มองว่าเป็นการคุกคามครับยอมรับว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริงๆ โดยคุณเจี๊ยบเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลนะครับจึงไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับทางสภา แต่ทางก้าวไกลเนี่ยก็จะมีการพิจารณาเรื่องของจริยธรรมแล้วก็ในส่วนของที่ปรึกษาหากพบว่ามีการผิดจริงเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าปลดให้พ้นจากตำแหน่งนี้